กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เรามาแกะโปเกมอนกันนะครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ซ้ำนะครับมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูรูปแบบซองนะ นี่ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ นี่นะครับผมมา แกะซองนะโอเคนี่จะเป็นสาหร่ายนะ รสคลาสสิกนะครับผมนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ ในซองก็มีนี่การ์ดนะครับผม มาครับผม เดี๋ยวเราแย้มลุ้นจากมาดูการ์ดก่อนนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับ นะมาครับผม ขอย้ายได้ซ้ำนะโอ้เพราะว่าผมได้ซ้ำเยอะมาก เซ็งเลยนะครับผม ซ้ำเยอะมากจริงๆ มาผมลุ้นด้วยกันนะครับผม โอ้โห ซ้ำหรือเปล่าโอ้โหไม่วิ่งวับนะแต่ไม่ซ้ำนะครับโอเคนะครับผม ไม่ได้ฟอยนะ ก็ไม่เป็นไรนะตามหากันต่อไปแต่ก็ไม่ซ้ำนะครับผมโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็เยี่ยมนะครับผมไม่ซ้ำแต่ก็ไม่ฟอยนะเป็นมินิริวนะครับผม มินิริวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสลักเถ้าแก่น้อย ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมหัวเดียว นะครับผมเราก็ต้องตามหากันต่อไปตอนนี้มี7แบบบวกนี่ก็เป็น8แบบแล้วนะครับเหลืออีก4แบบนะครับจากครบ12แบบนะครับ ใน12แบบก็จะมีทั้งแบบ ฟลอยแล้วก็แบบธรรมดานะครับผมรวมกันเป็น12แบบนะครับผมตอนนี้ก็มี8แล้วเหลืออีก4อีก4ก็น่าจะเป็นฟอย3แล้วก็อีกธรรมดา1นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะให้เปิดกันอะไรก็แนะนำมันได้ เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ